เอ่อหนูมองว่าแข่งในบ้านเขาคือเขามีความฮึกเหิมนะคะ เพราะว่าด้วยด้วยตอนที่ซีเกมที่แล้วก็คือแบบกองเชียร์ก็มีมีผลเหมือนกันที่แบบทำให้เขาแบบคือแบบได้ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะสู้กับเราค่ะ แล้วก็แบบทีมเราเป็นทีมทีมใหม่ด้วยค่ะ ก็คิดว่าเขาคงไม่ประมาทเราแน่นอนค่ะ
ค่ะด้านสภาพทีมตอนนี้หนูมองว่าไงบ้างคะ
ก็เราก็ค่อยๆปรับปรับแก้ไขทีละจุดนะคะ เพื่อที่ให้มันดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ทีมเราก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับหนูค่ะ ที่มันเริ่ม smooth แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ